จังหวัดมหาสารคามค่ะจัดพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่เกษตรกรผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอบรบือและอำเภอวาปีปทุมค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอว่าปีปทุมค่ะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในพื้นที่อำเภอบรบือและอำเภอว่าปีปทุมค่ะ
ครับ ครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากการทำนาดินอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ อำเภอบรบือจังหวัด มหาสารคามค่ะ
ครับ
พังเสียหายจำนวน สองพันสามร้อย ไร่เพื่อนำไปปลูกแล้วก็รับประทานและสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์นี่ค่ะไว้ปลูกในรุ่นต่อไปได้ซึ่งประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ผักจำนวน สองพันสามร้อย ชุดโดยมีนายสมโสดดำเนินงานผู้จัดการโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเมืองแอ นายอำเภอว่าปีปทุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเข้าร่วมค่ะ
ครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริขึ้นครับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกรนี่ได้มีพืชที่สายพันธุ์ที่ดีน้องกวาง
ค่ะ
ตอบสนองความต้องการของการเกษตรกรด้านพันธุ์พืช ทนต่อโรค ทนต่อแมลง มีผลผลิตที่ดีขึ้น ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิรินี่ครับ จึงผลิตเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นเพื่อสะสมให้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำไปซอยเหลือฟื้นฟูผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ และก็พระราชทานแก่ราษฎรทั่วไปครับ จังหวัดมหาสารคามได้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริเพื่อขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้ชาวบ้านปลูกไว้กินเอง ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน ภายหลังพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ผักพระราชทาน ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนี่ได้พบปะได้เว้าได้จากับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในการนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกให้เก็บไว้แล้วก็ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
ค่ะ
การลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือน พร้อมทั้งขยายผลเพื่อปลูกในรุ่นต่อไปครับ